สวัสดีครับผมนายนวิทย์นาคเล็ก วันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้ Power Flow ผมติดตั้งเป็น ห้า บัตรนะครับ ขั้นแรกก็ไปตรงที่บัตรนะครับ คลิกซ้ายที่หน้าจอนะครับ มันก็ขึ้นโชว์นะครับ เราก็ตั้งค่าบัตรเป็นบัตรหนึ่งนะครับ อันนี้ผมจะเขียนว่าวันนะครับ แล้วก็กดโอเคไปเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะตั้งเป็นแนวตั้งนะครับ เป็น up นะครับ โอเคนะครับ ครับ บัตรที่หนึ่งก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ไปบัตรที่สองครับ ก็ตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับ คลิกซ้ายนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อนะครับ เป็น True นะครับ เป็นบัตรสองนะครับ แล้วก็ตั้ง up นะครับ ครับบัตรสองก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ไปหาเจนนะครับ เจนผมจะตั้งบัตรหนึ่งนะครับ ก็กดไปเลยครับ แล้วก็ตั้งค่านะครับของเจนนะครับ ตั้งเป็นสามเก้าห้านะครับ แล้วก็ตั้งเป็นทางซ้ายนะครับ แล้วก็โอเคเลยครับ แล้วก็ไปกดที่ Transformance นะครับ ลากจากบัตรหนึ่งไปบัตรสองนะครับ แล้วก็กดนะครับ ตั้งค่าเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ แล้วก็กดโอเคครับ จากนั้นเราก็ไปบัตรสามต่อนะครับ ตั้งชื่อเป็น tree นะครับ แล้วก็เลือก up นะครับ แล้วก็โอเค เราก็ได้มาแล้วครับ จัดให้สวยหน่อยครับ จากนั้นเราก็สร้างเป็นบัตรที่สี่ เปลี่ยนชื่อเป็น โฟร์ นะครับ แล้วก็กดที่ left นะครับ โอเค เราก็ลากเส้นเหมือนเดิมครับ จากสองไปสามนะครับ ครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นศูนย์นะครับ แล้วก็โอเคนะครับ จากนั้นกด เราต้องเปลี่ยนเป็นเรตติ้งสามร้อยนะครับ โอเค แล้วก็เอาเส้นมาจากบัตรสองไปบัตรที่สี่นะครับ ตั้งค่าให้เป็นศูนย์แล้วก็กดโอเคครับ แล้วก็จากนั้นก็เปลี่ยนเป็น สามร้อยเหมือนเดิมครับ แล้วก็กดโอเคถัดไปเลยครับ จากนั้นเราเอาเส้นมานำจากบัตรสามไปบัตรที่สี่ครับ ตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับ เป็นศูนย์แล้วก็กดโอเคครับ แล้วก็คลิกแล้วก็กดเป็น สามร้อย เหมือนเดิมนะครับ กดโอเคครับ แล้วก็ไปหาโหลด มาต่อบัตรที่สี่ ตั้งค่า ช่องเมกะวัตต์ เป็น สี่ร้อย ช่องนี้ก็เป็น สองแปดศูนย์ นะครับ กดดาวแล้วก็โอเคต่อเลย จากนั้นเราก็มาหาบัตรที่ห้ากันต่อเลยครับ เปลี่ยนชื่อเป็นไฟนะครับ แล้วก็กดที่อัพ โอเคได้เลย กดจากนั้น สามไปห้านะครับ แล้วก็กดนะครับ ตั้งค่าเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ โอเค หาตัวเจนกันต่อนะครับ เจนนะครับ แล้วก็กดที่บัตรที่ห้านะครับ ตั้งค่าเป็น ห้าร้อย นะครับ แล้วก็กดไปทาง right นะครับ ทางขวานะครับ โอเคครับ ครับ โอเคนะครับ เราก็ได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดรันเลยครับ โอ้ มันขึ้นเกินอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะไปตั้งค่าใหม่นะครับ กด edit ก่อนนะครับ แล้วก็กดที่เจ้าปัญหานะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น สามห้าศูนย์ นะครับ โอเคครับ โอเคนะครับ ก็กดรันเหมือนเดิมนะครับ ได้นะครับ แล้วก็มาดูผลนะครับ ก็ผลก็ประมาณประมาณนี้เลยนะครับ กำลังดีนะครับ กด edit mode ใหม่นะครับ กดที่ แอม นะครับ เปลี่ยนเป็นโชว์นะครับ โอเคนะครับ อันนี้เป็นโชว์เปอร์เซ็นต์นะครับ กดเป็นโชว์นะครับ โอเคครับ แล้วก็รันเหมือนเดิมครับ นี่จะสวยเลยครับ ก็ ขอเสร็จการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ